ไหมครับ
โอเคครับสวัสดีกันด้วยครับวันนี้เรามาพบกับรายการ มายคราฟ รันเนอร์ ก็มีคนหนึ่งไม่ขาดรับเชิญครับนี่ครับ
ใช่
คนนี้ครับคนนี้ ชื่ออะไรครับแนะนำตัวครับ ชื่อแอลใช่ไหมครับ
แอวพ่องไง หุบปากตีใหญ่
สัตว์
ใหญ่หุบไปเลยคือตีใหญ่อ่ะ
ตีใหญ่ครับหุบปากนะครับ
เป็นครับว่ามาพาร์ท 2กันเลย
นี่ลงไปในนี้ไม่ตายหรอก
วาร์ปดีกว่า
บักควายลาฮาติเลย
ไปไหน ไอ้นุไปเมืองไหนดี
ไปไม่ได้
อ้าวทำไมไม่มีเมืองให้เลือกวะ
รู้เปล่าเพราะอะไรเอา
ทำไม
ต้องไปเมืองนั้นก่อนถึงจะวาร์ปไปได้ เคยไปเมืองหลายฝั่งหลายเมืองแล้ววาร์ปไปดีกว่าวาร์ปเลยฟิง
กูก็เคยไปเมืองหลายเมืองแล้ว
ที่รู้มันวับได้มันวับไม่ได้
ก็ไปไหน
ต้องไปเขาเพิ่งจะบอกไงเขาเพิ่งจะบอก
ฮะ
ไป
ไอ้โน่ไอเอลวับเป็นปะวะ
ว่าเป็นแต่
มันต้องไปเมืองอื่นก่อนต้องไปเมืองอื่นก่อน
เขาเพิ่งมาเปลี่ยนใช่ปะ
อ้าวเพิ่งจะมาบอก
ว่าต้องไปเมืองอื่นก่อน
มาไปอย่าไปเที่ยวกันอย่าไปเมืองอื่นกัน ไปเอา
ไอ้เหี้ย ไปไงอ่ะกูวับไม่ได้
นู่นไปเมืองนู้นอ่ะ 2,000 เมตรอ่ะ
ถ่ายกูดินี่อยู่บนหลังคาครับ
ถ่าย นี่นะครับดูครับดูเขาครับ ดูเขานะครับ
กูจะกระโดดตึกตาย
เขาให้ดีนะครับ ดูท่าโดดเขาด้วยครับเขาจะเป็นท่าอย่างนี้นะครับดู L ดู L ดูอย่างนั้นนะจะเป็นท่าอย่างนี้เลยเดี๋ยวดูเวลาโดดลงมาจะเป็นยังไงอยู่งั้นอ่ะ ตุบเห็นยังว่ามีสะบัดแขนด้วย
เออ
ไปเถอะนุเร็วๆ
นั่งขี้อยู่ไง
ไป
ไป
ไป กินอาหารแป๊บ
บอกว่าไป 2,000 เมตร
นุ THE ใช่ปะ
THA
ที่จะไปอ่ะ นะเยี่ยนี่ THE อ่ะ
เลยเอ้ย
นั่นแหละกูเดินตรงอย่างเดียวเลย
L ดูคนไว้ดูคนตามหลังไว้ อย่าให้ใครเดินตามหลังไม่นั้นเดี๋ยวโดนฆ่า
เออ เดี๋ยวกูเดินไปเดี๋ยวกูดูข้างหน้า
เดี๋ยวดูข้างหลังเอง
ดูข้างหลัง
กด F5 ดูข้างหลัง เหลืออีก 1,000 ไมล์ เอ๊นะครับ ก็เหมือนเดิมครับอาจจะแค่10 นาทีครับเสียเอลไปไหนแล้วครับเสีย
โอ้
เอล
no no no
เสียเอลไปไหนแล้วครับ ข้ามสะพานสิครับ
ไปหาอะไรแดกเนี่ย กูอยู่กูคนเล่นไอ้สัตว์
โอเค
เอาขนมยัดตูด
โอ้ยสัตว์
เออ ให้ถ่ายชิ้นมาเท่าไหร่
มีเสียเอลกับเสียนัทนะครับมีเสียเอลกับเสียนัท
20 10
มีเว้ย เนี่ยหอยอันเนี้ยฟรี ไม่มีรสชาติเลย โคตรกรอบอะ ที่เหงือกกูได้อะ
โอ้โห
โอเคครับเมื่อกี้โฆษณา
ไอสัตว์มันเล่นเหี้ยอะไร
อะไรก็ไม่รู้ครับโคตรกรอบนะครับอะไรก็ไม่รู้ครับ อะไรก็ไม่รู้โคตรกรอบนะครับ
กรอบกรอบ
น่าเลยดีกว่า
โอเคนะครับนี่คือวิธีลงแบบลัดๆนะครับ
เฮ้ยอย่า นุ๊กมึงอยู่ไหนเนี่ย ตามหลังกูมาปะ ตามหลังมาปะเนี่ย นุ
วิธีลงแบบลัดๆ
มันคงไม่ตาม
ลงแบบลัดๆ
มันเล่นหาอะไรอยู่วันนี้
แอลลงแบบลัดๆ เดี๋ยวเราเรียกเพิ่มก่อน
เล่นมาแล้วเนี่ย
เกิดกูให้อยู่ทั้งคู่เลย
เดี๋ยวสิ เร็วเรียกเพิ่มเร็ว แอลอยู่ไหนเนี่ยข้ามสะพานยัง
ข้ามแล้ว
ไปถึงสะพานที่สอง
ข้ามยัง
บอกยังไม่ถึงเดือนสะพานที่สองไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนวะเฮ้ย
นั่นไง เพื่อนบอกลงแบบลัด
ไม่ตายไม่ตายเยี่ยมไม่ตายครับ โอเคนะครับก็นี่คือวิธีทางลัดนั่นเอง
เฮ้ย ยิ่งเดินยิ่งเพิ่ม
เสีย
อนุบาล
อยู่ไหนอยู่ไหน
เอ้ยลืมเอาอาหารมาอีก
ฮะ
อาหารเหลือ2ช่อง
เอาเปล่ามีอยู่
อาหารเหลือ 2ช่อง
มีอาหารอยู่เปล่าพกมาด้วย
อาหารดิเร็วแล้ว
กำลังจะตายเนี่ยตอนนี้
ข้ามสะพานสองยังอ่ะข้ามสะพานสองยัง รออยู่ที่สะพานที่สองเนี่ย
ไม่รู้ไหนสะพาน
รออยู่ที่สะพานที่สองอ่ะ
ไหนวะสะพานอ่ะ
ไม่เห็นมี เจอที่เมืองแล้วกันไม่รู้จะถึงป่ะ
ไม่รู้จะรอดไปเนี่ยน้ำมันจะ หมดแหล่ไม่หมดแหล่
เล่นซ่อนแอบป่ะ
ไม่เอาตอนนี้ยัง
ว้าว
รู้บอกให้ลงแบบลัด
ลงแบบแลนๆเลยใช่ไหมนุกระโดดลงไปเลยเอือเอ้ย
เฮ้ยอย่า
ยังไง
ลงให้
ตาย
เจอแล้วสะพาน
เจอที่สะพานสองอ่ะ กำลังขึ้นไปอยู่
ไหนเนี่ยไม่เจอ
ไม่เห็นมีสะพานเลยอ่ะ
สะพานสองอ่ะเห็นยัง
เห็นแต่ภูเขาอ่ะ
ตอนนี้ อยู่ที่ดินยังตอนเนี้ย ตอนนี้อยู่ดินหรืออยู่
กำลังจะถึง
ดินหรือกวดตอนเนี้ยดินอยู่ดินหรือกวด
กวดกระดิ่งกึ่งกลางกันอ่ะ
อยู่ตรงกึ่งกลาง วิ่งเข้ามาในดินแล้ว
เร็วๆอีก2 ผมก้าวแล้ว ถึงแล้วครับดิน
เข้ามาในดินแล้ว
ตัดไม้ดิเอา
ไหนอะ
ไม่ได้
ทำไม
รออยู่ที่หน้าสะพานเนี่ย
สะพานอยู่ไหน
ไปด้านนู้นดิหาเมืองดิครับ กลับไปทำไมล่ะ
ไปเมืองดีกว่า ไปหาเมืองเลยดีกว่าอยู่ไหนวะ
มีนกด้วยไหม
ใช่มีนกมีนก
อยู่ตรงหิมะอะ
ไปอีก1,000 กว่าเมตร
ฆ่าตัวตายโห1,000 กว่าเมตร อาหารเหลือ ช่องหนึ่งไก่ครึ่งอัน
ไม่รอดแล้วน้ำมัน
อาหาร
อยู่ไหนอะอยู่ไหนจะให้เนื้อเนี่ยไม่เอาไง
ก็ตีกับมัน
ตอนนี้อยู่หิมะ
อยู่ตรงน้ำแข็งอ่ะ
หิมะใช่ปะ อยู่ไหนวะหิมะหิมะ
เออ
เจอหิมะแล้วแต่ไม่เจอมึงอะ
ตรงครึ่งน้ำแข็งตรงครึ่งน้ำ
กูอยู่ตรงน้ำแข็งอ่ะ
อยู่ตรง
กึ่งหนึ่งของป่ากับกึ่งหนึ่ง ตรงที่มึงมาดินน่ะ
นี่อยู่ที่ตัดอยู่ที่ตัดอะตัดดินกับน้ำอยู่ตรงนี้ละ
น่าจะพอ
ไหนตัดไหนอยู่ตรงตัดไหนไม่เห็นเลย
อยู่ไหนไรหนู
ไป หา เดินไปเรื่อยๆเผื่อเจอกันแหละ
กูเดินเข้าไปในเมืองแล้วนะ
เดินด้วย speed ก่อนเลยดีกว่าปะ เดินด้วย speed ปะ
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
เหลือ1,000 กว่าเมตรนะ
ฮะ
THE นะ
คุณเลย
เหลือตั้ง1,000 กว่าเมตร
เล่นอะไรกันเนี่ย
เกม
เอาแล้วคุย
โอ้คุยกับเพื่อน
พันกว่าเมตร
คุยตรงไหน ในคอมเนี่ยเหรอ เลือก ตอนเล่นคู่กันเหรอ
เล่น
เล่นกันทั้งหมดเลยที่เข้าในเกม
เนี่ย คนที่เล่น
เลือก
สวัสดีครับ
เข้ามาคน
อ๋อเล่นกันอย่างนี้เลย ลิงก์กันอยู่
โอ้ยมาสวัสดี สวัสดีกับใครวะนุ หมูหรือไก่
โอเคนะครับใกล้จบคลิปแล้วเหลืออีก2 นาทีอีก1 นาทีกว่านะครับ วิ่งวิ่ง
อะไรอ่ะ 20
อาจจะมีเสียงทีวีรบกวนนะ
ไม่ต้องวิ่ง อาหารไม่พอ
หมายถึง speed อะ speed อะใช้
อาหารเท่าไหร่ถึงจะพอ
speed อะเอา
เต็ม
กด speed อะ
เลยประมาณสักนิดหนึ่ง
สปีดไม่ได้
เหลือสองช่องพอปิดไม่ได้
เฮ้ย ไปเดินไป
เมื่อไหร่ถึงเมืองวะ
เหลือ1,000
พันเท่าไหร่
กับอีกหน่อยๆ
พันแข้งพันขา
เหลือ1,090
จอกหิมะแล้วนะ
เมืองมันอยู่ในหิมะจะออกไปไหนล่ะ
เมืองไม่ได้อยู่หิมะเนี้ยเฮ้ย เฮ้ยเจอบ้านเฮ้ยเจอ
ใช่เหรอ
เฮ้ย
บ้าน เฮ้ยเจอปราสาทแอลเจอปะ
อุ้ย
เหมือนกันเลย
เจอปราสาท
เฮ้ยเห็นแอลเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่นิ่ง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 
ที่มีทองปะ ที่มีทอง
แอลอยู่นิ่งอย่าให้อาหาร เห็นยัง
อย่างกูเป็นหมาเลยให้อาหาร
อ่ะโยน
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
ให้ละ
โค